ฉันคิดถึงเธอเหลือเกิน เธอรู้ไหม pb ไอ้โหสุดยอดเลย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนนท์ครับพี่ ดีกับผมคนที่ดังแต่เสียงแม่กูละคิดถึงมึงเหลือเกินสักหน่อยนะทุกคนปี สองพันยี่สิบ แล้วเนี่ยคงจะไม่มีโปรแล้วนะ มึงพอมึงหยุดเลยนะไอ้พวกโปรทั้งหลายฝากกดไลค์เช็คชื่อหน่อยสิว่ามันยังมีคนเล่นเกมนี้อยู่หรือเปล่า <laughs> ไอ้พวกที่ยังรอดชีวิตอยู่แล้วก็ยังเล่นเกมนี้ แม่แฟนมันแท้จริงๆเลยนะพวกมึงเนี่ยไหนไปแหกตูดดูเกมหน่อยดิ <laughs> มันเป็นยังไงบ้างเฮ้ยมันยังมีคนเล่นอยู่ว่ะทุกคนเฮ้ยขอความกรุณางดใช้มาโครทุกชนิดอ้าวเย็ดเข้แล้วงดใช้มาโครทุกชนิดด้วยเว้ยอันนี้กูว่าน่าจะเล่นได้นะคงไม่ว่าอะไรกูใช่ไหม จี เอ็ม แล้วมันมีไอ้หน้าหนอนตัวไหนอะฮะมันบังอาจแอบใช้ชื่อใช้หลังป่ากูฮะกูตั้งชื่อไม่ได้กูต้องเปลี่ยนชื่อใหม่ มึงดูชื่อกูกูกลายเป็นนนน้ำตู่เฮ้ยใครมันเอาชื่อกูไปวะมึงเอาชื่อกูคืนมาเดี๋ยวนี้นะกูจะไปกระทืบมึงอุ๊ย ฝั่งนี้สามสิบฝั่งนี้สิบเลยเหรอ เลือกไม่ยากเลยกูเลือกสีน้ำเงิน มือใหม่มึงเล่นปืนอะไรกันวะมึงเล่นปืนแบบมือใหม่ด้วยนะกูขอร้องแหละเฮ้ยเฮ้ยมันมีอักได้ไงวะ เฮ้ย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 นี่มือใหม่เหรอ เฮ้ยเฮ้ยกูยิงไม่โดนเลยเฮ้ยยิงหัวเว้ยทุกคน <laughs> เฮ้ยกูยังยิงได้อยู่นะเนี่ยไม่ธรรมดานะ เอาเดี๋ยวปาระเบิดไปก่อนเฮ้ยตรงนี้มีโอ้ยมันมีคนเอากระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด เฮ้ย double kill เฮ้ยเอาเรื่องว่ะเฮ้ยมึงไม่รู้จักเหรอวะฮะชายหลังป่าในตำนานนะครับเฮ้ย triple kill ว่ะฮัลโหลเฮ้ยรู้จักชายหลังป่าเปล่าเฮ้ย headshot ว่ะฮัลโหลเฮ้ยยังเอาอะครับเซิร์ฟมือใหม่นะมึงเล่นปืนนี่มันเหมือนคนอยู่มือใหม่หน่อยดิ โอ้โหเนี่ยเฮ้ยมึงไปเอามาได้ไงวะมึงรู้ไหมว่ากูจะได้เล่นปืนกระบอกนี้เนี่ยกูต้องใช้เวลาเกือบทั้งปีเลยนะเว้ยฮะกว่ากูจะซื้อปืนกระบอกนี้ได้กูต้องทำยศทำฉายาแต่พวกมึงเอามาเล่นกันอย่างนี้เลยเหรอฮะนี่คือซื้อมือใหม่ใช่ไหมเนี่ย โอ้โหแล้วกูดูดิยิงดิโอ้โหคือมันก็สู้ผมไม่ได้หรอกครับน้องๆหนูๆดู เฮ้ย โอ้โหดูดิ อ้าว
Blue team win.
อ๋อ อ๋อกูชนะแล้วเหรอนี่มันเซิร์ฟมือใหม่แน่เหรอวะฮะข้างในไปดูตัวเราหน่อยสิ pb สองพันยี่สิบเอ็ด มีอะไรแจกหรือมั่งวะไอ้ชาติสมัครใหม่มีอาร์คนี่คือ pb สองพันยี่สิบเอ็ด มาสั่งสอนมันหน่อยดิด้วยอาร์คของพี่เอาเดี๋ยว มันไม่ออกมาเลยไอ้ฝั่งแดงเอ้ยออกมาหน่อยอ้าวระเบิดเออนี่ไงไงออกมาแล้ว โอ้โห ไอ้เหี้ยสองนัดตายอย่างโกงอะครับทุกคน อ้าวอ้าว เฮ้ย อะไรวะ กูโดนยิงตรงไหนเนี่ย โอ้โห เฮ้ยแล้วมึงยิงมั่วเฮ้ยมาโดนกูได้ไงวะ อ๋อไม่ใช่ไอ้เหี้ยมันยิงคนอื่น กูขอโทษ ยิงคนอื่นยิงคนอื่น เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยยิงง่ายเลยวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่แล้ว เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงไม่ได้ยิงมั่ว เฮ้ยนี่มันอะไรกันวะเนี่ยเฮ้ยนี่มัน pb สองพันยี่สิบเอ็ดนะฮัลโหลเฮ้ยมึงยังมีอีกเหรอกูขอคืนคำพูดเลยไอ้สัตว์เลยที่ไม่มีโปรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะกูลองไม่ออกไปกูลองไม่ออกไปกูลองยืนตรงนี้ อ่ะ อ่ะมึงจะยิงกูโดนได้ไงอ่ะกูอยู่ตรงเนี้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวนะ เฮ้ยมึงยิงขึ้นฟ้าแล้วมาโดนกูได้ไงวะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ยนี่มัน pb สองพันยี่สิบเอ็ด เอ็มช่วยกูด้วยไอ้เหี้ยโอ้ โอ้ช่วยกูด้วย จี เอ็ม ไอ้เหี้ยสงครามโลกสงครามโลกมาอีกแล้ว เหี้ยโอ้กูนำมาอยู่ดีอ่ะ เนี่ยมึงดูดิทีมกูนำมาโอ้โหมึงยิงหัวพวกกูมาเลย เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้ จี เอ็ม เอ้ยช่วยกูด้วย จี เอ็ม ไอ้เวนมึงตัวไม่ได้มึงเปิดโปรเหรอเอาเฮ้ยข้างกูก็มีเหมือนกันนี่ว่ะเฮ้ย เอาเฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอ่อไอ้ขี่หลังเฮ้ยมึงเอาปืนสั้นมายิงหัวเหรอ ไอ้เหี้ยพวกมึงแม่งคือจอห์นวิกไอ้สัตว์ยิงแต่หัวพวกมึงคือจอห์นวิกแน่นอน ไอ้เหี้ยมึงดูเฮ้ยโอ้ โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย นี่เป็นปีสองพันยี่สิบเอ็ดแล้วนะทุกคนเฮ้ยโปรเหี้ยอะไรเนี่ยพวกมึงตามมาหลอกหลอนกูขนาดนี้เลยไอ้สัตว์กูสามาเล่นไก่เกียร์อ่ะโอ้โห โอ้โหมึงดูมันมามึงดูมันมามึงดูมันยืนโอ้โหไอ้เหี้ยไอ้ขี่หลัง ขี่หลัง โอ้โห เกมมีสปอยแล้วมึง อ้าวเหี้ยตายเอ้ามันโดนโปรด้วยกันยิงตายเว้ย เฮ้ยอย่างนั้นกูไม่ใช่โปรอ้าวเหี้ยเฮ้ยระเบิด โอ้อ้าวเฮ้ยโดนโปรยิงหัวได้ไงวะ เอาไอ้สัตว์แล้วดูมันดูมันยิงดูมันยิง เฮ้ยกูมีโปรเหมือนกันนะเอาดิอย่างน้อยมึงก็สู้โปรกูไม่ได้หรอกเอาเลยเฮ้ยยิงเลยเพื่อนเออใครออกมามึงตายอะเอาดิเออมึงอย่าออกดิมึงอย่าออกดิมึงก็แอบดิพวกมึงอะเฮ้ยมึงแอบดิโหลบอกนั่นไงกูบอกแล้วอย่าออกไปออกไปมึงตายอู้มึงเก่งมากไอ้เด็ก มีโปรมึงจะได้ยิงกูได้ไงวะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยมึงทำได้ยังไงวะฮะมึงยิงข้างหน้าไอ้สัตว์แล้วกูตายได้ไง โอ้โหว้าว ว้าวไอ้เหี้ยมึงโคตรเก่งเลย พ่อมึงเป็นแลมโบ้แน่นอนนะมึงเป็นลูกศิษย์แลมโบ้ พ่อมึงคือแลมโบ้แน่นอน โอ้โหอามึงเป็นจอห์นวิกไอ้เหี้ย ทั้งพ่อทั้งอามึงเลยอากับพ่อมึงเป็นจอห์นวิกใช่ไหมแลมโบ้อีกคนหนึ่งฮะโอ้โหมึงยิงอะไรของมึงเนี่ยโอ้มึงดูมันเฮ้ยนี่ปีสองพันยี่สิบเอ็ดเลยนะเพื่อนเอ้ยโอ้ยสัตว์เอ้ยแล้วกูจะแพ้แล้วด้วยเฮ้ยเฮ้ยมึงโกงกูเอาหน่อยดิหุ้ยเฮ้ยมึงให้มันยิงอยู่คนเดียวได้ไงวะไอ้เหี้ยมึงเอามันหน่อยดิแล้วกูยิงปืนมันไม่ได้เลยอ้าวของงดใช้มาโคงดใช้มาโคบ้านป้ามึงอ่ะฮะเอ็มแหกตูดดูดิไอ้เหี้ยเอ้ยนี่มันอะไรเนี่ยฮะ เฮ้ยมันยังตายวะ โอ้โหเฮ้ยมึงสู้มันคืนหน่อยเฮ้ยมึงเอาหน่อยดิเฮ้ยมันยิงกูจังไหนวะ ไอ้เหี้ยยิงกูไม่ตาย <laughs> เฮ้ยมึงยิงคืนหน่อยเร็วเฮ้ยกูอยากชนะเฮ้ยเร็ว โอ้ยอยู่นู่นอยู่นู่น ตายโปยิงหน่อยเฮ้ยโปมันหลุดไปแล้วมั้งเนี่ยโปมันหลุดแล้วมั้ง โอ้โหกูแพ้ ไอ้เหี้ยพ่อมึง พ่อมึงตาลนะกูแช่งนะขอให้พ่อมึงตาลเฮ้ย จี เอ็ม มึงมาแหกตูดดูนะไอ้เป็ดเนี่ยมันใช้โปรเนี่ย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 ไอ้ ยู เอ็น เอ็ม เอ็น เนี่ยอ่ะไอ้สามหนึ่งศูนย์เนี่ยมึงแบนมันนะไอ้เหี้ยกูเลิก